เสาร์จะไปหาของ
สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งสองป้าเมา สบายดีตอนแลง ล้างเหียบหอยแล้ว อันนี้เป็นหมึกกระดอง ป้าเมาก็บ่ค่อยฮู้ดอกเนาะถามป้า
เอากุ้งมางั้น
ถามป้าไม้หมึกกระดอง กุ้ง
บ่หิวมากเอ้ย
หอยแครงสามรายการ มาทางนี้ก็ช่วยกันย่าง สบายดีจ้า ชมคลิปรัวๆชมคลิปรัวๆนะจ้า
สบายดีพี่น้อง สดแห้งจะเต้นออกแต่ไม่หิว
ผักไข่ผักมันเลยทีนี้
ไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย
เออกินไปเรื่อย
สาวแพงกับเอื้อยเป็นผู้นางย่าง เอาซอยกันผู้ทำความสะอาดก็มี
โอ้มีความ
ปังมา
ป้าไม้บอกว่าต้องถ่ายคลิปเยอะๆนะว่าสั่น ป้าไม้บอกถ่ายคลิปเยอะๆเลยนะ
มีความสุขมากแบบนี้กลับมาแต่ต่างประเทศเอื้อยไอ้น้องอบอุ่นเนาะ
แมน ทางป้านางก็เป็น
แม่ครัว
แม่ครัวอยู่ข้างใน ถ่ายเยอะๆเลยนะว่าซาน
จะเอาอันนี้ไหม จะเอาเอง
พุ่น
อันนี้ไหม
บ่ผ่าน เอาออกเลยเอากอง
ของข่อยนี่บุฟเฟ่หากินเอง สามีข่อย เอา
ว่าป้าเมา
ตกอีกกระตุก
กระโดดหนี
อันยังจะแพง
ถ่ายรูปสิ
อ้าวถ่ายรูปอีกแล้ว
มือใหม่หัดจิ้มนะคะ โอ้ยขออภัยด้วยค่ะ ขอ
ป้าเมาหยุดกล้องก่อน
จ้า
หยุดคลิปก่อน
ส่งทั้งเอื้อย่างแล้วก็มาเบิ่งทั้ง โต๊ะป้าไม้ สวัสดีค่ะป้าไม้
เหนียว
โต๊ะนี้
เอาแผนกก็แก๊สกุ้งที่นี่ กินอะไร กินได้คือเก่า
อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งแผนกแม่ครัว ทั้งป้านางกับลุง คู่นี้น่ารักมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวผัดกุ้งด้วยกันนะคะ เชฟมาเอง ข้าวผัดป้านางขายดีมาก ตลาดยะโม
หอยแครงไปยัง
หอยแครงยังหอยแครงลวกอย่างเดียวกุ้ง
ยังใช่ไหม อ๋อหอยแครงยังไม่ได้ลวกเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศอบอุ่นพี่ๆน้องๆของพี่ละไม้ มีป้านางครูเป้าป้าไม้
แกกุ้งอะเด็ นู่นนะ
ปานนี้บ่ฮู้ชื่อพี่น้องเอ้ย
สามีฉันนะวะ
<laughs> บ่ฮู้
เรามากินปลาหลายตัวมั้ง สองตัวแล้ว
<laughs>
สองตัวแล้ว
ปลานิลคือการผัดเผากับสองตัว
อยู่เยอรมันไม่มีเนี่ย
อยู่เยอรมันไม่มีปลากระพง มีแต่ปลาแมคเคอโร
เราคือเฮ็ดเวียกของแท้ลุง
เอาอีกแกะ
บ่
ลุงนะ
มีลุงน่ารักที่สุดเลย
เอ้ย
ฮะ
ใช่สมบูรณ์ ต้องดูแลเจ้าของ
<laughs>
ซุกๆดิบๆอยู่
มีแฟนป้านางแล้วก็แฟนครูเป้า แล้วก็แฟนพี่ละไม้เด้อฝรั่งนะเด้ออย่าไปว่าข่อยไปหาถ่ายฝรั่งทุกทีเด้อ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มีรสอรรถรสในการชม
<laughs>
เจ๊มดขาลุยค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วก็ส่งให้เอื้อยได้เด้อ ถ่ายหลายๆรูป อร่อยไหมคะพี่จำนง
เวลาส่งทนาย
อร่อยครับ
ให้ลุงเขาทำท่า
<laughs>
ลุงเขา
กินยัง
แจกกันแจกกัน
กุ้งบินได้
เราก็มานั่งกินกันไม่ได้
ป้านาง ป้านางยังบ่เสร็จเลย
กินด้วยเนาะ ยังด้วยกินด้วยเอามาใกล้ๆ
โอ้ยป้านางจะทำข้าวผัดยังบ่เสร็จจ้า
แม่เอามันนี่แหละ
ข่อยก็อยากนั่งกิน
มันหามีดสองคมไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาหมึกกระดองหมด ไม่รู้
หนึ่งสองสาม
ของมันยังอะไรกินข้าว เอาไปต้องห่อไปบ้านเฮาใช่แล้ว
นึกว่าจะรีบไปไหน แกะไว้แกะไว้เดี๋ยวเสร็จมาจะได้กิน
มาพี่น้อง
เรานี่
สด
เรานี่หนีกองไฟไม่ได้นะสาวแพง
เอาสองสามเตาเนาะ
เออ
เอา
ผักเลยอันนี้ก็สิย่างเอาเบื่อยหรือลวกเอา
ย่าง
อ้าว
ย่างหั่น
ย่างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบ่
เอาพี่ป๋องมาแล้ว พี่ป๋องนั่งเลยค่ะ
อันนี้ก็เนาะมันแง้ง <laughs> มันบ่ทอมือ
เอาโตกระเบ็ดเอาติ
เด็ดแล้ว
เอามือเบ็ดเอาได้นางแท่งมันอ่อน
เอามาเสริมให้เอื้อยแผนกเสริม
ตัวนี้มันยังเต็มอยู่ อันห้อยอีสังเกาะคือกาบอีหยังหั่นนะคือพาวีนะ
ๆหอยเชลล์
หอยเชลล์
มาพี่ป๋องกินเลยมาป้าเมาหาเก้าอี้มานั่ง
แมน จ้า
แต่ว่าแกลงใส่ว่าแก
เป็นยังเอื่อยเก็บภาพก่อนค่ะ
แกลงหมอ
ขอเก็บภาพก่อนนะคะ
เขากินแบบบ้านเฮาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย กินแบบบ้านเฮาแซ่บๆเลย
อยู่บ้านป้านางขอบคุณค่ะ ที่พัก บ้านป้านางอยู่สัตหีบ
อันไหนไม่โอก็หาขยะมาใส่กันเลย
มีลูกชายเป็นทหารเรือ ก็เลยได้บ้านที่นี่
มา
จ้า
แก้วอันสักนะเอามา
จ้าจ้า
นี่นาบอกไม่เด้อคุณเป้า
ค่ะ
อันของเขาขายให้ไรจ้าช็อกโกแลตเด้อจ้าฝากให้ไป
ถวายสังฆทานเฉยๆถามหาไอ้นั่นนะ
บ่าวแพงเอ้ย
มาแล้วค่ะ
เพื่อบ่าวแพงนะคะ
<laughs> เย้ยเย้ยป้านางเย้ยเป่าแพง <laughs>
ปลากระพง
มีหอยแมงภู่หอยแครงมีกุ้งตัวใหญ่ๆ ปลากระพง
ย่างคำนี้กินเผื่อบ่าวแพงนะคะบ่าวแพงจวด
ปกติก็ตั้งอยู่
เย้ยอีกแล้ว
ทีนี้ว่าพวกพ่อคนสั่งว่าก็ตั้งกันเลยแบบโยมบ่ใช่ ไม่ตั้งพวกไอ้โต๊ะหมู ก็เลยเอามาตั้งตรงมาตั้ง
หอย
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
เจ้าว่าองค์ที่สามอ่ะ ราชเสมาลูกศิษย์หนูนี่แหละ
โอ้ที่เกเรซะหน่อยสิ
กินน้ำกันเด้อ
ไปอะไร
มากินนำกันเด้อจ้าเด้อแซ
ลูกศิษย์
่
มาแซ่บน้ำกันเด้อจ้า
บๆอาหารทะเล ขอขอบพระคุณ
ปลากระพงคำนี้
หลายๆเด้อ ป้านางผัดข้าวให้กิน
ถ้านางไปก็ใส่ไว้ให้เลยเด้สาม
ปลากระพงคำนี้
ก็หายแล้วแต่ว่าท่านถามอีกยังว่าเนาะท่านถามเอา
วัด ก็เลยบอกว่าใส่แล้วเด็กค่ะ
จ่ายอยู่ดีไปจวบจ่ายไป
ตัวไม่ได้จ่ายพี่เป็นคนจ่ายประจวบชายแกเลยเอาของหลวงพ่อสมบูรณ์
เบิ่งรวมๆกันเนาะ
บ่าวแพงปลากระพงคำนี้เพื่อบ่าวแพงนะคะ เอาใจบ้าง
<laughs> ถือใจ
มันนอนสะดุ้งเลยว่ะ
ทำไมไม่มาล่ะบ่าวแพง
คือประมาณ
มันไหลงัวเตะสะดุดอยู่ปานนี่
พี่นั่นพี่นี่อยากคนเลี้ยงงัวบึงว่ะ
อยากปลา
<laughs>
ปลากระพงก็อร่อยนะคะ พ่ออยากให้มันนุ่มๆย่างลงไปอีกรอบนึง
หน้าตาดีแด้บ่าวแพงแต่งงานยัง มีวัวเหรอ มีวัวหลายตัวเนาะ
อร่อยไหมเนี่ยปลากระพง มดปลากระพงเขาอร่อยนะมด
ปลากระพงอันนี้อร่อย
เบิ่งชมบรรยากาศอบอุ่นครอบครัวของเอื้อยละไม้เนาะ
ถูกนะเจ้าเนี่ย เจ้าอื่นแพงนะ
เจ้าบ้านเองใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าเลยไปทางนี้
มีพี่สาวเพิ่นแล้วก็พี่เขย
สองตัว 250
ทอดดี
แล้วก็น้องสาวน้องเขย
ทอดฟรีด้วย ทอดฟรีด้วยเนาะ
รวมๆกันเนาะลูกหลานอีกยังหลายเนาะบ่
สองตัว 250ตัว 125 บาท
ยังพากันไปอันเลาะอยู่ ยังบ่ทันมา
จงไว้แล้วบ่ จงไว้ให้
ขอบพระคุณหลายๆเด้อทั้งครอบครัวพี่ละไม้ป้านาง
ช่วยคุณไม่ต้องห่วงหรอก
ครูเป้า
เรื่องกินไปจ้ะ
ป้าหมายมานำกันเนาะ
บ่าวแพง
<laughs> เอาอีกแล้ว
ไม่มากินปลากับพี่นาง ใครไม่มาก็ไม่ได้แซ่บได้นัวเด้อ ปลากระพงมันหวานเด้
ไปนั่งพาลุย เต็มที่ มือ
ป้านางพาลุย
มืออย่างเดียว
มือเลย
ยังกับถอมือ
ป้าอันนี้ป้าเมายังบ่เคยกินหมึก
เอาก่อนเลยสามแปด
หมึกกระดอง
หมึกกระดองฮักก็สิได้กินครั้งทำอิฐพี่น้อง
เอาเข้มเนาะ
แม่นออกเค็มๆแต่ว่าปลากระพงอันนั้นก็เคยกินอยู่ แต่อยากลืมรสชาติแล้วล่ะกินแต่ยังน้อยพอ
ไม่ต้องแวะ
มันเลือกประมาณ
เป็นอะไรสาวแพง แซ่บจนบ่ปากเลยบ่เจ้า
เดี๋ยวพี่ก็ไม่รับ
เรื่องใส่สมาธิหยำ
เอาไปถามว่าทำไมไม่มีเงินมา พี่สาว
น้ำแข็งมีเด้นะลุง
มีอะไรจะช่างก็โทรพี่ต่อคนเกิด
อุ้ยมีเรียบร้อยสาวแพง
บอกพี่สาว <coughs> ที่โทรรับอยู่ข้างนอก แล้วก็ประกาศ ถ้ามีปัญหานะ เขาก็จะมารับเขาไปคุย พี่ไปไม่มีเงินสักบาทเลย
คลิปนี้ก็สิพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อบรรยากาศตอนย่างตอนกิน เดี๋ยวมันยาวพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งพาเบิ่งยาวๆดอกเนาะแต่ว่าคลิปนี้ขอจบไว้สักก่อน พบกันคลิปต่อไป ขออวยชัยให้พร FC ผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมทั้ง ฝั่งลาวแล้วก็ทั้งประเทศไทยอยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยหมดทุกคน พิเศษพิเศษคลิปนี้ขอบพระคุณทั้งครอบครัวคุณพี่ละไม้พร้อมทั้งญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะ
หาพ่อเลยลูก
ที่
เกอหาพ่อเหรอ
ต้อนรับอย่างอบ
ได้พ่อเธอ
อุ่นเพิ่นกับเป็นกันเองเป็นกันเองเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรือง สบายดี